ค่ะสวัสดีนะคะเรามาสุ่มเปิดไพ่นะคะ3ใบกันนะคะว่านะคะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอยากจะมาสื่ออะไรกับคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปแรนดอมนี้นะคะขอสุ่มเปิด3ใบก่อนนะคะท่านจะบอกกล่าวหรือว่า มาเตือนอะไรกับคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปแรนดอมนี้นะคะ เหนือความคาดหมายค่ะ และปวดศีรษะนะคะ แล้วก็โชคดี น้อมรับคำทำนายน้อมรับพลังงานดีๆได้เลยค่ะเหนือความคาดหมายได้ไพ่3 ค่ะ39นะคะเลข39เลขของความก้าวหน้าก้าวกระโดดนะคะชีวิตจะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองนะคะแบบก้าวกระโดดนะคะ39เป็นเลขมงคลเป็นเลขแห่งความโชคดีนะคะเป็นเลขของนักธุรกิจรวยเร็วนะคะไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรก็คุณก็จะประสบความสำเร็จถ้าใครทำงานนะคะในหน่วยงานราชการหรือว่าทำหน่วยงานใดก็แล้วแต่นะคะคุณจะประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการเงินก้าวหน้าก้าวกระโดด39นี่คือเลขของ นักธุรกิจนะคะที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าการงานการเรียนนะคะคุณจะก้าวกระโดดก้าวหน้านะคะเป็นไพ่เหนือความคาดหมายคุณเหนือความคาดหมายไม่ว่าคุณเนี่ยจะหยิบจะจับอะไรก็แล้วแต่ช่วงณเวลานี้ค่ะเป็นดวงหรือเป็นโอกาสของคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปแรนดอมนี้นะคะ คุณจะได้เหนือความคาดหมายช่วงนี้คุณกำลังคิดจะทำอะไรนะคะให้คุณรีบทำได้เลยแต่บางคนนะคะที่ทำแล้ว และก็มุ่งมั่นตั้งใจบางคนนะคะกำลังจะต่อยอดธุรกิจนะคะบางคนศึกษาเล่าเรียนทางไกลต่างแดนต่างประเทศนะคะอยู่ดีๆนะคะโชคก็จะฟุกปุ๊บปั๊บเลยนะคะในเรื่องการเงินก็เหมือนกันนะคะช่วงนี้ถ้าใครแบบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้แบบเหนือความคาดหมายจากปกติคุณคิดว่า ดวงฉันน่ะ ยังไงฉันก็คงจะไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่คุณได้ลงมือทำอ่ะคุณก็คิดว่า ในคุณแบบบางคนบางท่านนะคะทำธุรกิจหรือว่าทำธุรกิจในด้านออนไลน์ในเรื่องช่องทางยิ่งถ้าใครใช้คำพูดหรือว่าใน เกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับค้าขายต่างแดนต่างประเทศหรือว่าทำธุรกิจออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องการพูดคำพูดอะไรเงี้ยอยู่ดีๆก็ยอดทะลุเป้าอ่ะคุณจะแบบว่า แบบ มันเหนือความคาดหมายไปทุกอย่างไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับอะไรก็รู้สึกว่าเหมือนแบบมีคนจัดเตรียมหรือว่าวางเส้นทางให้คุณนะคะนี่แหละค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาของคุณนะคะกำลังนะคะจะเข้ามาเกื้อหนุนกำลังจะมาสนับสนุนนะขอให้คุณยึดมั่นทำในสิ่งที่ดีแล้วก็ตั้งเป้า ในเป้าหมายนะคะเพราะว่ามันจะเหนือความคาดหมายนะคะในสิ่งที่คุณหวังนะคะมันจะแบบชีวิตคุณแบบว่าอยู่ดีๆแบบนะคะบางคนบางท่านบอกว่าอุ๊ยแม่หมอ ชีวิตก็ยังแบบไม่เห็นมีอะไรนะคะ ขอให้คุณนะคะทำสิ่งที่ดีๆนะคะเพราะไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะออกมาบอกแล้วว่าคุณจะได้นะคะ เหนือความคาดหมายในสิ่งที่คุณคิดนะคะบางคนบางท่านจะมีชื่อเสียงเงินทองนะคะอุ้ยเป็นดาวบางคนบางท่านทำสื่อโซเชียลหรืออะไรเงี้ยช่วงนี้จะแบบเป็นที่โดดเด่นนะคะแล้วก็บางคนนะคะก็อาจจะได้แบบว่าโชคดีปุ๊บปั๊บถ้าในเรื่อง ทำกิจการหรืออะไรกับเรื่องหุ้นส่วนหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่อะอยู่ดีเขาก็จะเข้ามาสนับสนุนเกื้อหนุนนะคะแล้วก็ แบบปูทางหรือช่องทางให้คุณอยู่ดีคุณก็จะได้รับทรัพย์รับโชคนะคะและคุณ คนที่ทำไม่ดีหรือคิดไม่ดีกับคุณนะคะคุณนะคะดวงคุณตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าใครที่คิดไม่ดีนะคะ ดวงคุณไม่ใช่เล่นๆนะคะ ดวงคุณน่ะเหนือนะคะเหนือความศัตรูนะคะเนี่ยค่ะในคนที่เขาคิดไม่ดีหรือว่าคิดวางแผนหรือคิดที่จะจ้องทำร้ายคุณคุณเห็นไหมปวดศีรษะนะคะ เวรกรรมตามทันเขาแล้วนะ ในสิ่งที่เขาคิดไม่ดีกับคุณน่ะใครคิดไม่ดีกับคุณน่ะช่วงเนี้ยเขาจะโดนบีบหัวใช่ไหม จะโดนบีบ ใครที่ทำอะไรไม่ดีกับคุณน่ะเขาจะโดนจัดการแล้ว อย่ามาเล่นกับคนนะคะอย่ามาเล่นกับคุณนะคะบอกไว้แค่นี้นะคะเพราะว่าอะไรคุณ ไพ่พระพิฆเนศบางคนนะคะมีเทวดาปกปักคุ้มครองยังไม่พอนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะบางคนเชื่อเลยว่าทุกคนน่ะบางคนบางท่านนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะบางคนบางท่านมูพระพิฆเนศ ช่วงนี้นะคะคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่นะคะอุ๊ยจะเดินทางนะคะมีราชรถเหมือนมาเกยแล้วค่ะคุณเดินทางก็สะดวกเดินทางก็ปลอดภัยหยิบจับอะไรโชคดีนะคะงวดวันที่17นี้นะคะคุณอย่านะอย่าพลาดนะคุณไม่แน่นะคนเหนือดวงนะอาจจะได้เงินก้อนโตก้อนใหญ่ชื่อเสียงโด่งดังถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องแบบความสวยความงามวาทศิลป์เกี่ยวกับเรื่องแนวศิลปะแนวอาร์ตนะคะแนวประชาสัมพันธ์แนวแบบ แบบวิทยุโทรทัศน์หรือใช้หน้าตาหรืออะไรเงี้ยหรือใช้ของสวยของงามหรือทำอะไรที่เป็นแนวฝีมือตัวเองนะคะหรือบางคนเป็น TikToker หรือบางคนเป็นแม่หมอที่เข้ามาชมคลิป random น้ำผึ้งนี้นะคะ บางคนนะคะทำงานในสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะTikTok หรือแบบหุย Instagram บางคนช่วงเนี้ยโพสต์รูปโพสต์อะไรหรือสินค้าอะไรก็แล้วแต่อุ้ยจับการเงินจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองความรักหูคุณความรักมีความสุขเงินทองเหลือกินเหลือใช้ ได้โชคใหญ่เหนือความคาดหมาย อุ้ยคุณไพ่พระพิฆเนศขึ้นมากับไพ่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือความคาดหมายในสิ่งที่คุณคิด ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรบางคนอยากมีบ้านมีรถนะคะบางคนอยากจะมีประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงบางคนเจอคู่ครองปุ๊บปั๊บรับโชคเลยค่ะ คู่ครองก็จะได้คู่ครองดีนะคะ ช่วงนี้หลังจากที่ชมคลิปแรนดอมน้ำผึ้งนะคะศัตรูจะแพ้ภัยใครคิดไม่ดีนะคะ เขาจะโดนจัดการเล่นงาน เพราะตอนนี้ดวงคุณมีนะคะวาสนาเหนือศัตรูนะคะ ในสิ่งที่คุณคิดคุณลองทำอะไรนะคะ ช่วงนี้ใครอยากจะได้ เกี่ยวกับเรื่องสมหวังในเรื่องความรักในเรื่องการเงิน ในเรื่องแบบว่าการมีเสน่ห์ในเรื่องวาจาคำพูดค้าขายทำธุรกิจอะไรก็ให้ไปมูได้เลยนะคะมูสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มงคลบางท่านนะคะ อย่าลืมนะคะทำบุญให้กับเทวดาที่ปกปักคุ้มครองตัวคุณนะคะ เพราะว่าเขากำลังจะเปิดทางให้คุณมีชีวิตที่สดใสนะคะ หลังจากนี้ถ้าใครที่คิดจะมาขวางหรือใครคิดไม่ดีหรือใครคิดจะมาขัดแย้งขัดขาหรือโดนกลั่นแกล้งนะคะ เขาจะโดนตีกลับเองนะคะ คุณอโหสิกรรมให้เขานะคะ สงสารเขานะคะ ในสิ่งที่เขาคิดไม่ดีทำไม่ดีอะไรคุณ เพราะว่าเขา กำลังนะคะ ดวงเขาอะนะคะกำลังจะโดนเจ้ากรรมนายเวรเขาเนี่ยเล่นงานนะคะอโหสิกรรมให้สงสารเขาไปนะคะ เพราะชีวิตเดี๋ยวเราก็จะได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ น้อมรับพลังงานดีๆ น้อมรับความมีชื่อเสียง น้อมรับเงินก้อนโตก้อนใหญ่ได้เลยค่ะ